เข้าหน้าฝุ่นทีไรสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่มีลูกน้อยเป็นภูมิแพ้ คัดคันจามน้ำมูกเป็นเป็นหายๆเนี่ยอาการมักกำเริบทันทีเลยใช่ไหมครับนอกจากช่วงหน้าฝนแล้วก็ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทีนี้ สิ่งที่สำคัญนะครับนอกจากการไปปรึกษากุมารแพทย์โรคระบบหายใจภูมิแพ้นะครับเพื่อประเมินว่าจำเป็นต้องได้รับยาพ่นจมูกต่อเนื่องชนิดสเตียรอยด์นะครับหรือว่าใช้ยาแก้แพ้หรือเปล่านะครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การควบคุมสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยคุ้นชินนะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วที่มักแพ้ๆกันเนี่ยคือไรฝุ่นอา เจ้าไรฝุ่นกับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยไม่เหมือนกันนะถึงแม้จะชื่อว่าฝุ่นเหมือนกัน พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นจิ๋วเนี่ยอันนี้คือเป็นลักษณะของ particle หรือว่าเป็นเศษฝุ่นที่เป็นฝุ่นจริงๆแต่ว่าเจ้าไรฝุ่นเนี่ยจริงๆแล้วคือสิ่งมีชีวิตนะครับงั้นวิธีการในการที่กำจัดไรฝุ่นเนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะแนะนำว่าเอ๊ะควรจะต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนบ่อยๆถ้ามีตุ๊กตามีหมอนมีผ้าห่มก็จะต้องซักบ่อยๆอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นเองอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยกันได้ช่วยได้นะครับก็คือการซักด้วยอุณหภูมิน้ำตั้งแต่หกสิบองศาขึ้นไปอานะครับก็ตามในคลิปที่โชว์อยู่เลยนะครับทีนี้พอเวลาเราซักด้วยอุณหภูมิหกสิบองศาขึ้นไปเนี่ยปัญหาที่อาจจะตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรก็คือไปตากเจอฝุ่นใช่ไหมครับเพราะว่าพอมาตากข้างนอกก็กลายเป็นเจออ่าไรฝุ่นตายแต่ว่ามาเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แทนนะพอเอาเข้ามาในบ้านหรือว่ามาห่มหรือว่ามาในที่นอนเนี่ยก็จะฟุ้งขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่หมอแนะนำนะครับก็คือหลังจากที่เราอ่าซักด้วยอุณหภูมิน้ำประมาณหกสิบองศาขึ้นไปนะถ้าใครมีเครื่องซักผ้าที่สามารถกำหนดอุณหภูมิได้ แล้วถ้าใครพอไหวนะครับหรือว่าถ้ากำลังจะอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนเครื่องอ่าใช้ไฟฟ้านะก็แนะนำว่าหาเป็นแบบซักอบไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการอบร้อนก็สามารถที่จะกำจัดไรฝุ่นได้นะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้เสื้อผ้านะครับหรือว่าที่นอนของเราเนี่ยผ้าห่มของเราเนี่ยไปเจอกับพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับได้ทั้งกำจัดไรฝุ่นแล้วป้องกันไม่ให้มาเจอตัวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะคุมสิ่งแวดล้อมยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวไว้มาติดตามกันนะครับเดี๋ยวหมอหยกจะมาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะครับ